สวัสดีมาเนี่ยจารย์นนายสุนดามาเยี่ยมมายำ <c oughs> ห้อง Studio สตูดิโอสักยำมาชมเลยพี่น้องเอียมาเยำยมมมายยมห้องใหม่สวยงาม่สมบูรณ์ดีสมบูรณ์ทั้งดอกไฟทั้งเครื่องใส่นะครับคัดลายคัดลายสุดยอดมาเนี่ยเลยาะห้องไง ห้องนิทานลาบีเคพีสแนลอลองมึงสบายดีสบายดีายดมาเนี่ยอาจารย์ไงสุดามาเยี่ยมมนยามห้องสตูดิโอจ้ะมาเยี่ยมมาชมเลยพี่น้องเอยมาเยี่ยมยามห้องไม่โอ้ยามห้องไม่สมบูรณ์ดีเป็นรังทั้งดอกไฟทั้งเครื่องใส่ระดับคลาดลายคลาดลาย,าลายสุดยอด มาเนี่ลยลเนาะห้องไงห้องนิทานลาบีเจพีสแนลอ่ะลองมึง